ท่านผู้ชมครับ เรามาชมกันต่อนะครับ ตอนที่ 5 ช่วงที่เราไปดูกิจการเมืองแล้วเนี่ย เราก็จะมาพักผ่อนกันที่โรงแรม หลังจากนั้นเราคงจะต้องเดินเที่ยวไปที่ตลาดคำม่วนแหละครับ ท่านผู้ชมครับ ผมออกจากโรงแรมก็มาดูบรรยากาศริมน้ำแม่โขงเนี่ยแหมมันมีเสน่ห์ครับ แขวงคำม่วนเนี่ยก็เป็นฝั่งตรงข้ามกับนครพนม เราได้มาชมพื้นที่แล้ว เห็นลำน้ำโขงยามเย็นเนี่ยโอ้โหมันสวยงาม บอกไม่ถูกครับ เป็นอันว่าการที่เราได้มาดูกิจการร่วมค้ากับสปป.ลาวแล้วเนี่ยเราก็เดินชมตลาดตอนเย็นๆตอนเย็นเนี่ยที่คำม่วนเนี่ยเขาเรียกว่ามีตลาดหนึ่งตอนยามราตรีนี่เขาเรียกว่า เซ็นเตอร์พอยต์เซ็นเตอร์พอยต์ก็เป็นศูนย์การค้าในพื้นที่ของคำม่วน ตอนเย็นๆเนี่ยมีชาวบ้านออกมาเดินหาอาหารมาเที่ยวชมบรรยากาศยามเย็น พี่น้องชาวสปป.ลาวก็มาที่นี่แหละครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาพักผ่อนและมาทานอาหารกัน ฝั่งโน้นครับเป็นฝั่งนครพนมอยู่ที่ประเทศไทย แต่ว่าวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูธรรมชาติของคำม่วนสิครับมีอะไรบ้างหลังจากนั้นแล้วผมเนี่ยก็เดินมาที่ในพื้นที่เซ็นเตอร์พอยต์หรือตลาดยามเย็นยามราตรีทุกคนเขาก็จะมาพักกันแล้วก็มาทานอาหารปิ้งย่างที่นี่แหมผมเดินดูแล้วก็น้ำลายไหลไปเรื่อยๆสาวน้อยคนนี้คนหนึ่งก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศของชาวคำม่วนตอนเย็นๆเนี่ยมีอาหารมากมายจนกระทั่งผมบอกว่าโอ้ทนไม่ได้ปิ้งย่างเนี่ยมีเป็นความสำคัญของชาวพี่น้องชาวสปป.ลาวมันเป็นอาหารแบบว่าพื้นๆนะครับนี่แหละครับจะเห็นได้ว่าทุกอย่างเขาจัดสรรมาให้กับนักท่องเที่ยวยามเย็นเพื่อจะได้ทานอาหารกันนะครับมีความสุขกับการชม ตลาดริมน้ำของริมโขงที่พวกเรานั้นรู้จักดีว่าการที่มาเที่ยวที่นี่แล้วถ้าเราไม่มาที่ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์นี้ผมถือว่าก็มาไม่ถึงเหมือนกันครับเพราะเราเห็นว่าที่นี่คืออาหารที่หลายๆอย่างเห็นขาหมูแล้วผมก็โอ้ไม่รู้ว่าทำยังไงดีก็อยากกินแหละครับแต่ว่าเรานัดไว้แล้วว่าที่ข้างหน้านี้อีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวไปพบกันที่ร้านอาหารที่มีชื่อเสียงครับหลังจากนั้นเรามาที่ร้านอาหารที่ทางท่านสมเพชรได้จัดไว้ให้แล้วว่าวันนี้มาทานอาหารมื้อเย็นร่วมกันที่ร้านอาหารภัตตาคารแม่สบายดีท่าแขกชื่อแปลกดีครับชื่อท่าแขกก็เป็นพื้นที่อยู่แล้วเรียกว่าสบายดีท่าแขกร้านนี้โอ้โถงครับทำให้เราเห็นก่อนจะเข้าเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งชอบมาดูอะไรแปลกๆไม่เห็นหมูน้อยย่างโอ้โหน้ำลายไหลครับแต่เขาบอกว่าอย่านะเพราะข้างในนั้นผมเตรียมไว้ให้แล้วท่านสมเพชรบอกว่าไม่ต้องครับเดี๋ยววันนี้มีอาหารรสเด็ดๆครับที่ร้านอาหารสำคัญของชาวท่าแขกหรือว่าคำม่วนเห็นบรรยากาศแล้วก็ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือภายในบรรยากาศของร้านอาหารสบายดีท่าแขกที่เขามาชิมมาทานกันนี่เสี่ยมงครับบอกว่าต้องล้างมือก่อนนะครับก่อนจะเข้าเพราะปัจจุบันนี้เราต้องป้องกันเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่นี่สะอาดครับร้านใหญ่โตมโหฬารและอยู่ริมน้ำด้วยบรรยากาศบอกไม่ถูกว่ามันสวยขนาดไหนดีขนาดไหนครับเดี๋ยวติดตามรายการตำนานทันโลกตอนต่อไปครับท่านครับ